มา ทำงานกันต่อค่ะ คันหนึ่งดันค่ะ คันหนึ่งดันออกไว้ข้างๆค่ะ แมคโครเราก็ จกหลุมฝังเลยค่ะพี่น้อง ขุด เราใส่วิธีแบบนี้ บ่ยอมวางขี้ดินเลยเด้อค่ะ อุ้มไว้เลย เคลียร์ลงแล้วก็เอานี่ปกเลยค่ะ มาเป็นกองทัพเลยทีนี้ อืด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 โอ้โห แรงดีครับแรงดี แรงดีครับแรงดี
พวกที่อยู่ด้านขอบก็ดันออกข้างนอกไปครับไอ้พวกที่อยู่ตรงกลางด้านในก็ ฝังครับ ที่เหลือจากการเผาครับเพราะว่าเผามันไม่ติดนะครับ ดินมันเยอะ ดินมันติดมาเยอะครับ เผาไม่ไหม้ ต่อไม้ยูคานี่ โอ้เป็นงานที่ยากเลยพี่น้อง พอแล้วพอ ถ้าราคายังอยู่ ราคานี้นี่ ปีหน้านี่ บายเลยครับ ไม่ใช่สบายนะ ลาครับลา <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวพี่น้อง ไอ้ขุดน่ะมันไม่ยากหรอกพี่น้อง ยากตรงนี่แหละเก็บเผานี่แหละ ยากสุดเลยตัวนี้ เฮ็ดจนรถห่าง ไอตอนขุดเนี่ยมันง่ายครับผม ถ้าสมมติว่าเขาให้ขุดอย่างเดียวนะครับให้ขุดอย่างเดียวให้ขุดกองอย่างเดียวเนี่ย สัก 2,000 2,200 2,300 นี่ก็น่าทำแล้วครับผม ตอนมาเก็บกวดนี่ติพี่น้องต้องมาเปลืองน้ำมันอีกคือเก่าครับในการ นี่แหละมันจุดว่าใหม่ครับ ถ้ามันเผาจุดไหม้ก็ ถ้าเป็นแบบงานแบบ งานข้ามปีอย่างนี้ครับผมขุดกองไว้กองไว้กองไว้ หน้าแล้งค่อยมาเผาอันนี้ไหม้แน่นอนครับหน้าแล้งเนี่ย ถ้าเป็นหน้าแล้ง แดดจัดๆนะครับ จำ จังค่อยปล่อยให้ไฟไหม้โลดพี่น้อง แต่ว่ายามนั้นก็สิลัดไฟยากคือเก่าเด้เนาะ ไถเวียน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 อ้อมไปแล้วก็ปล่อยไฟเขาทีเดียวมันไหม้เบิดโลด แต่ว่ามันอยู่ตรงที่เรื่องเงินด้วยครับ เรื่องเงินด้วย ก็คือถ้างานไม่จบเขาก็ไม่จ่ายเงินเราครับเนี่ยถ้างาน ไม่สำเร็จจบ ให้เป็นผืนเสร็จนะครับเขาก็ไม่จ่ายเงินเรา เขาก็มีสัญญาเร่งว่าให้จบนะครับให้จบภายในปีเดียวให้จบภายใน นี่ด้วยนะครับ สรุปแล้วก็คือ มันไม่ไหวครับผมทำไม่ไหว เนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่บาทต่อไร่เนี่ย ลงทุนซื้อน้ำมันลงทุนจ้างคนนะครับมาซอยเผา ยากลำบากเจ้าของครับ ล่าครับล่าบ่ไหว ว่าสิลาบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าฮอดหน้านั้นมาบ่มีงานเฮ็ด พอมันไม่มีงานทำแล้วมันก็คิดนะครับ คิดจะหาอะไรทำ พอแก้กุ้มไป สุดท้ายแล้วก็ ทำแล้วก็ไม่ได้อะไร ผมทำ100 ไร่ครับเนี่ย100 ไร่ครับรับมา100 ไร่100 ไร่100 ไร่ก็200,000 กว่าบาท ทำตั้งแต่พุ่นครับพี่น้องแต่เข้าพรรษาพุ่นครับ <laughs> แต่เข้าพรรษาพุ่น ตอนขุดนี่ใช้เวลาอยู่ เดือนกว่าครับ เดือนกว่า ตอนเผาก็ใช้เวลาเดือนกว่าคือกันเป็นเดือนคือกันครับ งานใหญ่ๆงานหลายๆนี่ บ่เคยจักหม่องว่าที่เป็นราคาดี เพราะว่าคนที่จ้างเขาก็ ทุกวันนี้คนมันหัวดีครับ หัวดี ใส่ความ จุดบกพร่องของ คนที่บ่มีงานครับ ใส่ความได้เปรียบตรงนี้ในการ ประมูลนะครับประมูลงาน เพราะว่าเวลาหน้านั้นมานี่รถจะไม่มีงานทำนะครับ เบิ่งบ่เบลสิดัน ขอนไม้ขอนนี่ครับ โอ้ เกินไปบ่หัวหน้า ดันปลายมันไปก่อน
ดันปลายมันไปทั้งคุณเราไปดันหัว
ปาดหนักกว่านั้นเถอะ
หนัก เขานั่น ที่บอก
มันอยู่หลอกของมันแล้ว เดี๋ยว เผาสิขาดงัดจังซั่น มึงก็เอาเกียร์3ตัว พอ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 
แต่งทางไม่ก่อน แล้ว รถนั่นรถคือขายอยู่นี่